อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง กลุ่มที่ทำธุรกิจมืดนำกัน <laughs> เผาถ่านพี่น้อง เผาถ่าน เผาถ่าน มื้อนี้หาวิธีตัวซ่อยพี่น้อง พุ้น ต่อพัดลมมาเลยบัดนี้พี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใด ซีซีซีอยู่หลาย ตัวซ่อย ตัวซ่อยพี่น้อง พัดลม กางฮ่มให้มันเด้อ ต่อสายไฟมาเป่าซะหนึ่งเบ้ย บ่พอสามสิบนาทีแล้วควันกุ๊บเลย สม ติดยากติเหรอ บ่อยากควัน บ่อยากไอ บ่อยากจามอะไรพี่น้อง จัดการซะ สิบ่เข้าท่าอยู่ติเฮ้ยพี่น้อง เสียบปลั๊กกดใส่เกียร์สามได้เลย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยล่ะเนาะ ธุรกิจมืด ส่งสิติดไวบาดนี้ ไม้มะขาม เอามาไปละ เอามาจากหัวฝายน้อย ที่เอาแมคโครกวาดออก เฮ็ดหม่องที่สิตกปลา ของหมู่บ้านบัดนี้ เก็บมาสิได้สองเตาสามเตาอยู่เด้ ธุรกิจมืดพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า โน่น พัดลมใส่ให้มันใกล้ๆพี่น้อง พัดลม เนี่ย เอามาเป่า บ่เป่าบ่พอทันพอสิบห้านาทีเลย ปึ๊ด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 เลยนี่ เป็นจั่งใด ติดยากแต่เหรอ ใส่สูตรนี้พี่น้อง ใส่สูตรนี้ เพราะว่าใครเนี่ย ไฟฟ้าอยู่นามี ต่อสายมาใส่เลย จวดจวดจวดเลยพี่น้อง อ๋อ เข้าท่า เข้าท่า รับรองว่าบ่เกินชั่วโมงดอกติดนี่ เอา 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 พี่น้อง หาวิธีซอยมัน เอาแต่มันแหละมันเซ่อซ่าบ่ทันใจ ธุรกิจมืด ขายดีเป็นตาหน่าย บ่ทันออกพอก้อนแล้วเขาเจ้าจองไว้แล้ว เป็นพันแล้ว เอาเงินมาใส่หมดแล้ว <laughs> ใส่หมดเครื่องหนึ่งแล้ว เอา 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 พี่น้อง เอาเฮ็ด ขายดีคักให้ ธุรกิจมืด